สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ้ย จีรนันท์โพสต์ซึ้งขอบคุณอั้ม พัชราภา หลังงานแต่งกับมิตรภาพ 18 ปี ตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการ เก็บตกงานแต่งยุ้ย จีรนันท์ที่เพิ่งแต่งงานกับธัญ ธนากร กับภาพที่ยุ้ยเป็นเจ้าสาวป้ายแดง เพิ่งทยอยโพสต์ลงอินสตาแกรม ขอบคุณแขกคนสำคัญที่มาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ รวมถึงภาพของอั้ม พัชราภา ซึ่งไม่พลาดที่จะบึ่งรถหลังจากเสร็จงานอีเวนต์ไปร่วมแสดงความยินดีด้วยที่จังหวัดสระบุรี ถึงแม้ว่าปกติจะไม่ค่อยเห็นไปงานแต่งใคร ซึ่งยุ้ยก็เพิ่งจะโพสต์ความในใจถึงพี่สาวคนสวยที่รู้จักกันมานานถึง 18 ปีด้วยว่า ขอบพระคุณพี่อั้มพี่สาวคนสวยที่น่ารักกับยุ้ยมาตลอดระยะเวลา 18 ปี ตั้งแต่วันแรกที่ยุ้ยเข้าวงการมา พี่อั้มคือต้นแบบที่ดีของยุ้ย รักนะคะ อั้มยุ้ยแม้จะไม่ได้เห็นภาพอยู่ในแก๊งเดียวกัน แต่ก็เป็นคู่นางเอกที่มีมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอมา และเล่นละครด้วยกันหลายเรื่องตั้งแต่เด็กๆ ทั้งคมพยาบาท จิตสังหาร ฟ้าใหม่ พระจันทร์ลายพยัคฆ์ และเพลิงพระนาง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ